ก็สวัสดีทักทายเอ่อท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ทาง โดบเจ้ก channel YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยนะฮะ วันนี้เป็น อี พี สอง ตอนจบแล้วกันนะฮะ จาก อี พี ที่แล้วเรายังงมๆอยู่ที่ในถ้ำตรงนี้เนาะ ถ้าสังเกตตรงนี้จะเป็นเอ่อ จะมีไฟทางออกด้านนู้นนะ เห็นแสงสว่างไหมท่านผู้ชม นั่นนะ เป็นทางออกไปนั้น ตอนนี้เราอยู่พีระมิดด้านเกือบอยู่จุดเอ่อด้านบนนะ ประมาณชั้นสองนะ มันจะมีด้านบนขึ้นไปอีก อ่า ไม่รู้ว่าจะตก อาจจะเป็นภาคสองด้วยหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวเราอยู่ประมาณชั้นสองนะฮะ จากที่ดูนะ เราอยู่พีระมิดชั้นสองนะฮะ แต่พีระมิดนี่มีจุดสุด สูงสุดน่าจะมีสี่ห้าชั้นหกชั้นนู่นนะ เอาละ ทักทายครับ อี พี สุดท้ายเลยนะ อี พี สองเลยนะครับผม ไป จาก อี พี ที่แล้วที่เรามาเล่นเนี่ยเนาะ เดินเข้ามาตรงนี้นะ แล้วเราก็แก้ปริศนาตรงนี้นะ ตอนนี้ผมรู้แล้วแหละ อ่า แล้วเราก็มาดูตรงรูปตรงนี้ มันเป็นปริศนาที่เราต้องไปแก้ตรง เอ่อ เดินเป็นระบบตรงนี้นะ ผมว่ามันมีอะไรในห้องนั่นแหละ ผมยัง ผมสำรวจไม่ละเอียดเอง เมื่อวานผมรีบนะ โอเค ถ่ายตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะ โชว์ เราจะได้รูป อ่า รูปจริงมา กับเอเมตินะ แปลว่าการกระทำ เป็นภาษามัสตินหรืออะไรสักอย่าง ไม่แน่ใจนะ ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษนี่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะ เป็นภาษาอียิปต์หรือเปล่านะ เอเมติเนี่ย เป็นภาษาอะไรสักอย่างนะ แต่เหมือนจะแปลว่าการกระทำหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรนะ เอาละยังจำได้ใช่ไหมเมื่อวาน เดี๋ยว ลูกงูนะไหม เดี๋ยวเพื่อความมั่นใจว่า งูตาสามดอกแล้วก็ดอกบัว หนึ่ง สอง สาม ดอกบัวกี่ดอกวะ ดอกบัว หนึ่งดอกนะ โอเค กดผิดนะท่านผู้ชม โทษที ไอ้ชิบหายแม่ง เว้ยเนย ทำไม หยิบดอกบัวผิดอันนะท่านผู้ชม แม่งตกใจหมดเลย โอ้ เอาละถ่ายมาอีกรอบ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะว่าจะจบเร็วอยู่ทีนี้ เออ เกมนี้แค่เจ็ดกิกเองเนี่ย มันคงไม่ยาวเกิน อี พี สองนะ ผมเดาๆว่างั้น เอาละ เราไปแก้ปริศนาตรงนี้ต่อเลยกัน ผมคิดว่าไม่เกิน อี พี นี้หรอก แม่เจ้าเอ้ย ตกใจหมดเลย รูปงูรูปนี้รูปแรกไหม หนึ่ง เดี๋ยวนะ ลูกตากี่กี่รูปวะ ลูกตาสามเนาะแล้วก็ดอกบัวหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เอาละดอกบัว อย่าไปเหยียบอันนั้นนะ ไม่เหยียบเตลิดเมื่อกี้นี้แล้วก็มีรูปกุญแจสองดอก โอเคหนึ่ง สองสิงโตสี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็นี่ ดอกบัวอีกสองแล้วก็งู ถ้ามองจากด้านหลังก็จะเห็นนะมันสะท้อนแสงตรงนี้โอเค เข้าไปตรงนี้ เมื่อกี้เราถ่ายรูปนั่นอย่างวะ ท่านผู้ชม ผมถ่ายแล้วเนาะ ถ้ายังไม่ถ่ายเลยกับคืนไม่เป็นไรหรอกลืมด้วยดีรีบรีบด้วย มาข้างในนี้เนาะ ที่เรายังงงๆอยู่ใช่ไหม เอาไอ้บ้าที่ออกไปก่อน ไม่ต้องตกใจนะแต่เราดูแต่นั้นแล้ว แต่ไม่เข้าใจว่าหัวมันไปติดอยู่ตรงนู้นนะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรนะฮะไอ้เงาดำๆเนี่ยนะ อืมแล้วมันไม่เข้าใจว่ามันไปนั่งทำอะไรตรงนี้นะ เออ มันก็ตกจังวิ่งไปแล้วมันก็ไปติดอยู่นู่นนะฮะ ถ้าใครดูผม อี พี แรกจะเข้าใจนะ อ่ะ ผมจะพาไปดูนะฮะแป๊บหนึ่งเลยกัน ว่ามันติดยังไง โอเควันนี้ เอาละมี สัญญาณตรงมาแล้ว เดี๋ยวต้องรออีกทีหนึ่ง เอาละเราทางตรงนี้เปิดใช่ไหม โอเคตรงนี้ยังไม่เปิดเนาะเราไปทำกลไกตรงนู้นก่อน เดี๋ยวพาไปดูแล้วกัน สักนิดหนึ่งนะฮะ เออ เอาเห็นกลับก็ต้องกระโดดนะ มาดูหัวติดอยู่นี่นะ <laughs> ไงดำๆอยู่นู่นนู่นนู่น นี่ฮะ หัวติดอยู่ตรงนู้นนะ ใส่วิ่งมาจากตรงนี้แล้วมันกระโดดปั๊บ มันพยายามจะกระโดดแต่ว่ามันไม่ข้ามมันมาติดติดตรงรูปอ่ารูปกุญแจตรงนู้นนะ เห็นไหมนั่นนะที่ผมไฟฉายผมส่องไปดำๆตรงนั้นนะ นั่นแหละ เอามาติดตรงนู้นนะหัวมันติดอยู่นะ ติดตรงประมาณตรงช่วงหน้าอกมันนะฮะขาอยู่ด้านล่าง ไม่รู้มันโง่หรือมันอะไรไม่ <laughs> ติดกับดักเฉยเลยว่ากัน เอาละ ถ้ามีมัมมี่ไล่ตามเราก็จะวิ่งล่อไปตรงนั้นแหละ อ่า สำรวจห้องนี้เลยกัน มาดูตรงรูปนี้ เป็นแบบว่าชาวอียิปต์เมื่อปีเอ่อ ปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าเนาะตอนนี้เราอยู่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าใช่ไหมแต่ ตอนที่อียิปต์โบราณยังมี ปีหนึ่งพันแปดร้อยนู่นมั้ง สมัยเก่า ถ้าสมัยตอนที่กรุงอียิปต์ ศตวรรษที่สองเป็นศตวรรษที่สองของเอ่อฟาโรห์นะถ้า ศตวรรษแรกไม่รู้ว่าใครเป็นเอ่อ จักรพรรดิอียิปต์ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ศตวรรษที่สองนะจากที่ข้อมูลระบุไว้ คือท่านฟาโรห์นะฮะว่า อ่ะ นี่ไงเป็นรูปที่บูชาต่างดาวนะฮะว่ากัน อืมเป็นรูปยืนยันหลักฐาน การสร้างหลายๆอย่าง ทางวัฒนธรรมอียิปต์ด้วยนะ โอเคประมาณนั้นนะ อ่ะข้อมูลระบุไว้ตรงนี้ อ่านี่ตรงนี้ เอ่อนี่มันจะเป็นรูปเอ่อยาน ยู เอฟ โอ นะ แล้วก็ส่งอะไรกลมๆมาวะเนี่ย อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อืม เอาละ นี่ก็จะเป็นรูปเดิมเนาะ อืม เอาละไม่มีอะไรตรงนี้ ตรงนี้เราแค่หาอะไรแถวนี้แหละอ่านี่ไง เจอละ โครงกระดูก อ่านี่ไง เอาละหยิบมาอ่านเลยทีนี้ อ่าตอนนี้มีตอนนี้มันตาอะไรวะเดี๋ยว ใจเย็นเพื่อนมีทางเปิดแล้วนะตอนนี้ เสียงโคตรหลอนเลยเวียแล้วอย่าเพิ่งดิ เฮ้ย ขณะที่ฉันเขียนสิ่งนี้ฉันไม่รู้ว่าฉันยังคงอยู่ในโลกของ Amenti หรือว่าฉันได้กลับมาสู่ ยุคสมัยของตัวเองแล้วตอนนี้มัมมี่ป่ากำลัง พยายามบุกเข้าไปในห้องนี้ เวลาของฉันหมดลงแล้วและพวกมันจะฆ่าฉัน แต่แปลกที่ฉันรู้สึก สงบเมื่อรู้ว่าในโลกที่ฉัน เออ แต่แปลกที่ฉันรู้สึกสงบเมื่อรู้ว่า ในที่ฉัน เอ๊ะ แต่แปลกที่สุด รู้สึกสงบเมื่อรู้ว่าในที่สุด ฉันก็ได้ตอบคำถามได้หรอกเอ๊ะอะไรวะไม่เข้าใจเลยนะ เฮ้ยไอ้หนวกหูเสียงข้างนู้นน่ะ โอ้ย มีเสียงรอบข้างท่านผู้ชมสักครู่นะ รอเสียงมันดับนิดนึง มันไม่ดับเลยอะ เออ อ่านอีกรอบเดียวกันยุคสมัยของตัวเองแล้วเฮ้ยไม่ใช่ อ่านไปด้วยกันนะขณะที่ฉันเขียนสิ่งนี้อยู่ฉันไม่รู้ว่าฉันยังคงอยู่ในโลกของ Amenti หรือว่าฉันได้กลับมาสู่ยุคสมัยของตัวเองแล้ว ตอนนี้มัมมี่ป่ากำลังพยายามบุกเข้าไปในห้องนี้ แต่ที่เขียนว่าบุกเข้ามาบุกเข้าไป เข้ามาในห้องนี้เวลาของฉันหมดลงแล้วและพวกมันจะฆ่าฉันแต่แปลกที่ฉันยังรู้สึกสงบเมื่อรู้ว่าในที่สุด ฉันก็ได้ตอบคำถามที่หลอก หลอกหลอนฉันมาตลอดชีวิตแล้วตำนานของ Amenti มีอยู่จริงชาวอียิปต์โบราณมีความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณกับสิ่งชีวิตกับสิ่งมีชีวิต จากนอกโลกอย่างแท้จริง ครอบคลุมมิติของอวกาศและเวลาทฤษฎีเกี่ยวกับชีวิต หลังความตาย ของพวกเขาล้วนเป็นเรื่องจริงสำหรับใครก็ตามที่อ่านสิ่งนี้ ฉันหวังว่าคุณจะหนีออกมาได้แต่ถ้า Amenti ขังคุณไว้ อาจจะไม่มีทางออกแล้ว ของเฮนรี่ คาร์เวล อ่าตาเฮนรี่คนนี้นะฮะ อ่าเขาอยู่ในยุคปีหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสองนะฮะ ก็จากเราปีหนึ่งพันเก้าร้อย เจ็ดสิบเก้าเนาะมันก็ประมาณสักเอ้ยเก้าเจ็ดหรือเปล่าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าเอ้ย ยี่สิบสองกับ มันก็ห่างกันมาสัก ประมาณห้าสิบสามปีนะ ใช่ป่าวะ ห้าสิบสามห้าสิบแปดปีหรือเปล่าวะ เออใช่ป่าวะ ไม่ใช่ห้าสิบแปดนะ ห้าสิบแปด ไม่รู้ประมาณนั้น <laughs> โอเคประมาณนี้นะฮะ เราเป็นห้าสิบห้าสิบกว่าปีเลยกันเนาะโอเคประมาณนั้น เรามา ที่อียิปต์นี่ประมาณ หลังตาเฮนรี่นี่ตายประมาณห้าสิบกว่าปีนะ แกตายแกก็อยู่ในโลก Amenti ไปแล้วว่างั้น เอาละ ทางไหนวะ ไหนวะ หาทางออกตอนนี้ท่านผู้ชม โอ้นี่ไง มีทางไปแล้วตอนนี้ฮะ เสียงอะไรวะเฮ้ย อืม เสียงทางไหนวะ อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะดูรูนี้ก่อนนะ ไม่มีอะไรวะ อืม ถ่ายไม่ได้ตรงนี้นะฮะ อะไรวะเฮ้ย เฮ้อ โอ้ยเจ๊ ถ่ายได้ไม่ได้เว้ยกดได้ไหมไม่ได้ เอาละเว้ย ไหนวะ เฮ้ยไอ้เชี่ย เฮ้ยมึงเฮ้ย เฮ้ยไอ้เชี่ย เฮ้ยเฮ้ยหนีดิ แม่เจ้ากูล่วงลงมาข้างล่างเลย อีบ้าเฮ้ยมัมมี่ไล่ตามท่านผู้ชมเมื่อกี้เองโอ้โหตกใจหมดเลยเวรตะไลเฮ้ยมันมายังไงวะเนี่ย ถ้าเราไม่หนีเมื่อกี้มองเท่งนะไปวันนะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยเชี่ยหายไปอะไรแต่คุบเรายังบ้าเลือดเลยเมื่อกี้นี้ ที่เราตกมาชั้นหนึ่งเมื่อกี้เราตกมาจากชั้นไหนวะ เออเราจะอยู่ชั้นสองพีระมิดนะ ตอนนี้เรามายัง ตกลงมายัง โอ้ชั้นแรกครับท่านผู้ชมนะฮะ ตอนนี้เรามีกุญแจอยู่ในมืออันหนึ่งนะฮะ เอาละเดี๋ยวนะ นี่ไงรูปตอนนี้ตอน อี พี แรกที่เราไปถ่ายนะ แต่เราเดินอ้าวเฮ้ย ทางนี้มันพังมาแล้วฮะตอนนี้ เรามาจากทางไหนวะทางนู้นนะเนาะอืม เออเรามาจากทางนู้นนะเนาะ พูดนะเดี๋ยวลงทางจะพูดนะ ปึ๊บพอมาทางนี้ปั๊บนั่นมันทางนี้มันตันแล้วเนาะ ทางออกเรามัน นี่ไงทางออกที่เราเข้ามาเป็นทางนี้นะที่จริงนะ อืม นี่เป็นทางที่ช่วงแรกๆไงที่เรามาเอ่อ ถ่ายพวกนี้เนาะ แล้วก็มีเราเรียกเอ่อ ท่านนี้ท่านอะไรนะ อะไรวะเนี่ยลืมชื่อเอ่อ อะไรวะ อะไรสักอย่างนะ ผมลืมชื่อไอ้ ท่านอะไรวะ ท่าน เทพอะไรวะ อารามิดหรือเปล่าอารุมิดหรือเปล่าเทพอารุมิดเนี่ย ผมจำได้เลยช่องนี้ นี่เป็นทางกลับคืนนะตรงนี้ เป็นทางไปที่เอ่อตรงนู้นเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราก็มา มันขังแล้วแหละตอนนี้มันไม่ให้ไปแล้ว โอเค ตรงที่เราหยิบเอ่อโทรศัพท์เอ้ยไฟฉายนะตรงนี้นะ เออ เทพอารุมิตที่เราเรียกท่านว่าเออเป็นหมา <laughs> ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจ ใช่ไหมท่านขอโทษนะฮะท่านอะไรเนี่ย อ่านยากจังเลยท่าน <laughs> ผมเรียกมาเจอเลยโทษทีครับท่าน เราไปหาลูกกุญแจนั่นตรงนี้เราหาทางออกนะฮะ เอาละนี่อะไรโดโดจ้า โอ้โหนี่ไงตรงนี้ฮะ เออสวัสดีครับผมจะไปแล้วนะท่านบายบายนะท่านฟาโรห์ อ่าได้เวลาลาแล้วนะผมจำได้ทางนี้พอดีเอาละ โอ้ยใส่ดีวะโอเคฮะกุญแจที่เราเก็บมาเลย โอ้ ไล่ลาลาก่อนนะ เฮ้ยไม่คิดว่าเราจะออกไปได้อย่างปลอดภัย เอาละทีนี้เป็นตาลจบแล้วท่านผู้ชมนะ ทางออกอยู่นั่น เรากำลังจะรอดชีวิตแล้ว ไม่คิดว่าเราจะรอดได้อย่างปลอดภัยวะกัน อืม เอาละตอนนี้ก็ลองดูเอ่อ ข้าไม่อยากออกไปเลย ขอโทษนะเพื่อนวิ่งกลับคืนได้เปล่า เฮ้ย วิ่งกลับได้ฮะแต่ว่าทางในมืดหมดเลยฮะ จะจบเกมแล้วท่านผู้ชมนะ โอเคลาก่อนแล้วกันวะ ทำไมมืดจังวะตอนแรกมันสว่างสว่างอยู่เลยเว้ย โอ้ my god เลยวะเฮ้ย กดวิ่งเลยกันนะ เฮ้ย โอ้ นั่นไงฮะนี่คือ Amenti นะฮะ มนุษย์ต่างดาวเรื่องจริงฮะตอนนี้ โอ้ ฉันติดอยู่ในโลกของ Amenti ตลอดไปไอชิหาย โอ้โห เวรกรรมนี่ไม่ใช่ทางออกนะฮะแต่ว่าเราอยู่ในโลกของ Amenti แล้วตอนนี้ อ้าวไอชิหายประตู เฮ้ย ที่จริงเราไม่ต้องมาทางนี้นะ แม่งเอ้ย แม่เจ้าจะแก้ยังไงวะเนี่ย ถ้าเราไม่มา เฮ้ย โอ้โห กลับไม่ได้แล้ว เวรกรรมติดอยู่ในโลกของเอ่อ Amenti เนี่ย เวรกรรมจริงฮะ โอ้โห Amenti เป็นภาษาของอียิปต์นะ เออเวรกรรมจริงวะ กามิผู้กลัวความมืด อะไรวะเนี่ยอ้าวจบซะแล้ว ไม่มีอะไรเลยนะตรงนี้ จบแบบงงๆ แค่นี้ <laughs> เออเครดิตก็ที่เขียนว่าอะไรดูดิ โอ้โห อืม เครดิตเขาบอกว่า นักออกแบบและพัฒนา อามีจาฟารี อืม นักพัฒนา อะไรเนี่ย เกมโรคกลัวความมืด <laughs> สำนักพิมพ์เกมโรคกลัวความมืด ผู้ผลิตทรัพย์สิน ผู้ผลิตทรัพย์ดีไซเนอร์ วาซิลี โพยาจิน เมซิกุลสตูดิโอ แคโก แคโกกรสตูดิโอ สร้างโดยจาฟารีและอาซานจาฟารี มันชื่อแบบมันไม่ใช่อังกฤษหรือเปล่าเนี่ยมัน อาบัติไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะฮะ มันอย่างที่ผมอ่านไว้ข้างต้นมันแปลว่าอะไรวะ ภาษามัสตินหรือเปล่า คำ มันแปลว่าอะไรวะ มันแปลไม่ได้อะ มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะฮะ อาเมนติ เออ อาเมน อาเมนติ อาเมนไต อาเมนติ มัส ภาษามัสตินเนี่ย แปลจากมัสตินนะมันจะกลายเป็นการกระทำนะครับ โอเคนะฮะ วันนี้ก็คงต้องได้ลาก่อนแล้วกันนะ สำหรับเกม AMENTI สั้นๆนะฮะ เหมือนมาแบบ demo เลยเกมแบบสั้นๆมากเลยว่างั้น เออ อาจจะแบบว่าภาคสองต้องมาแน่นอนว่างั้น ที่แบบว่าทำเกมแบบครั้งแรกมาเปิดตัวว่างั้นนะ แต่ทำได้หลอนมากเลยนะ แต่ดู อี พี แรกนะกลัวพระราชินีมากสุดๆเลยฮะ เป็นอะไรที่มันหลอนจริงๆนะ เอาละ ตอนนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่มีอะไรจริงๆนะดูดิ หมดแล้ว <laughs> จบแล้วแบบสั้นๆนะว่างั้น โอเคเราพบกันใหม่กับคลิปหน้าเลยกัน เออ ตอนนี้ก็กำลัง รอการ์ดจอไปซ่อม การ์ดจอที่สั่งมา ห้าพันเจ็ดร้อย ก็พังนะ กำลังทำเรื่อง เอ่อ เคลมสินค้าหรืออันนี้อยู่กำลังมีปัญหาอยู่ในเรื่องของอะไรวะ ครบ ซื้อส่งคืนนะฮะ ถ้ามันใช้ไม่ได้จริงๆเนาะ ผมก็เลยส่งคืน แต่ว่าทางร้านก็เปิดข้อผิดพลาด ก็ยังคุยกันได้อยู่ไม่เป็นไร เออ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง จะได้เอามาซ่อมเองหรือจะได้เงินคืนก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ก็เลยใช้ Rx ห้าแปดศูนย์ เช่นเคย ซี พี ยู I7 หก เจ็ด เค เช่นเคย ร้อยเฟรมนะ แต่ตั้งค่าที่ที่โลนะ เกมนี้สเปคแรงเหมือนกันนะ อ่ะ ใช้การ์ดจอนี้ไปก่อนแล้วกัน ตัวนี้ก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ God of War ก็ยังไม่ลืมนะฮะ God of War ยังไม่จบ Evil Within ก็ยังเหลือ ดี แอล ซี อยู่ อ่า แล้วก็หลายๆเกม เกมอลิสด้วย จะไล่เคลียร์ให้หมดอยู่นะฮะ <laughs> ไปเกมใหม่ด้วยก็เล่น ไปเรื่อยๆนะ อารมณ์จะเล่นเกมนู้นมันก็ยังแบบ เออ แต่ก็ต้องวอลสเปคแรงนะ ล่าสุดก็เล่นไป ติดนิดหนึ่ง โอเคแล้วกันคลิปนี้ก็คงต้องเอ่อกล่าวคำว่า สวัสดีครับพบกันใหม่ อ่า อี พี หน้าเลยกันที่โอ้ยไม่ใช่คลิปหน้าเลยกันสวัสดีครับ